เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้วิวสวยนะ
ถูกภาษี
อะไรเหรอ
ถูกภาษี
เขามีจุด ทำบุญซื้อโบซื้อโบไปทำอะไรเหรอ
ถูกไหม
อ๋อไปผูก
เนี่ยร้านอาหารนี่ ร้านอาหาร
สวัสดี
ไปกันเลย
ที่ไหน
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงทางขึ้นวิหารบนยอดเขา
ที่หาบนยอดเขา
ทางไปสะพานกระจก
ไม้
เร็วเร็ว
แบบนี้
สวัสดี
ดี
ฉันได้ไม่ได้ฉัน
โอ้นู่นอยู่บนเขานู่น
ตรงนี้วิวสวยนะ
เออสวย
แม่ต้องไหวแน่ๆผมก็ไม่ไหว
ด่านแรก
ด่านอะไรอ่ะ
ด่านแรกก็เหนื่อยแล้ว
ด่านแรกทุกคนว่าเป็นไง
ว่าเด็กไม่อาบน้ำครับ
ไม่ไหวค่ะ ไหวคุณจะไหวหรือไม่ไหวคะ
โอ้เด็กสูงกว่า
ลงมาเลยค่ะทุกคน
ขึ้นเรืองูถึงจะสูง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ วัดอะไรนะ
วัดเขา ตาแบก
วัดเขา ตะเบก
แบกตา
วัดเอ้ย
มันชื่อตาแบกมันชื่อตาแบก
ขึ้นแหล่เขาเรียกเพี้ยนไง
ทุกคนดูข้างหน้าเราเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยแต่ว่าแม่บอกว่าจะไม่ไหว
ดูดิสูงกว่า
ไปดู
มันขับยังว่างบ่อยจัง
อยากดูไง
ไปเลยทุกคน
หนูไม่ชอบมาแบบ
ไปเร็ว
ทำไมเราต้องมาด้วย
ไปเร็วทุกคนวิวสวยมากเลย
ไปทุกคน เราจะเดินไปข้างหน้าต่อไป
เดินไปจะเดินไปก่อนเลย
ให้นำหน้าเหรอ
ได้เลย
โอเค
นักแสดง
เย้
ว้าวสูงนั่นน่ะ
แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะหนูรอข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ไปด้วยกันสิมาด้วยกัน นะ
ใช่แล้ว
คนบาปนะเนี่ย
ทุกคนว่าสูงไหมคะ
มันไม่ได้เป็น
ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
ว้าว
ไม่ได้เป็นพระไตรปิฎกนะ
ทุกคนว่าสูงไหมคะช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
จะบาปได้ไง
บาปกลับมาแล้วไม่ถึงกัน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
มูนี่ทางลง
เราจะถึงด่านที่เราแล้วนะคะ มันมีบันไดให้ด้วยนะ มันร้อนมากเลย
ร้อนนะตอนเที่ยง
ตอนนี้ก็เป็นมีโบด้วยนะคะทุกคนดู โบเต็มเลย
นี้เวลา
ทุกคนดูตรงนั้นค่ะ
7:54 น.
ตรงนั้น ถึงแล้วนะคะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน คลิปหน้ามันจะเป็นที่ดำน้ำนะคะคลิปหน้าใช่ปะ
ใช่
เหนื่อยมาก
เร็ว
อ๋อ
มาเร็วๆ
ไปเดินไปก่อนจะได้ถ่ายน้ำใจ
โอ้หนูไม่ไหวพี่กี้
ไปไหน มันต้องไปทางไหนอะ
ว้าโถสูงจังเลย
ไปไหนอะ
ทางไปสะพานตรงนี้
นี่บอกเขาด้วยสิ
มีทางขึ้นไหว้หลวงพ่อโสธร สูง
คนมานี่เร็ว
นี่ทางไปสะพานกระจก นี่มีหน่อไม้ด้วย เอาหน่อไม้ให้กิน
เฮ้ย ทุกคนลุงเราเล่นตลก
ต้องอะไร
เหนื่อยมากเลยทุกคน
เดินในร่มไม่ร้อนนี่
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย
นี่จะมีที่นั่งพักเวลาเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
ดูเขาเลยค่ะ สูงมากค่ะ ก็คือทางมันชันมาก และก็เหมือนจะเป็นสไลเดอร์ค่ะ เป็นสไลเดอร์ได้เลย ดูด้านนี้ค่ะ
บ้านนี้มีอะไร
มีต้นไผ่ ทุกคนว่ามันสูงไหมคะทุกคนลองคอมเมนต์มาดู ไปค่ะ ไปกันต่อ ที่ถืออยู่นี่คือหมวกนะ
เรือ นึกว่ากะลา
อะไรกันล่ะของลุงเนี่ย
นี่ที่นั่งพักจะอัปเกรดไปเรื่อยๆจากพลาสติกเป็นเหล็ก
ก็จะนั่งแล้ว
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะนั่งให้ดู
ตัวเองก็เหนื่อยอะดิพูดมากอะ
เอาเหอะ อะไร
จะพาเธอไป
ให้หนูนั่งก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ต้องรีบไป
อันนี้นะคะ
หนูหอบนะพี่กี้
พี
หอบผ้าหอบผ่อนนะ
เสื้อ เดินไปดูแล้ว ดูค่ะ
ดูค่ะไปเลยค่ะนักแสดงไปก่อนเลย
ข้างหน้าเรา
อย่าวิ่งอย่าวิ่งหลบกิ้ง ลงนอน
แล้วก็หลงป่ากันเลยนะคะทุกคน มีคนขึ้นไปแล้วปะ เขาติดเกาะเหมือนกัน
โอ้ ไม่ไปแล้ว
สู้ค่ะทุกคน ทุกคนถามไหม แล้วเราก็จะไปกัน3 คนนะคะ
ชีวิตต้องสู้
ใช่แล้ว
ใกล้จะหมดลมหายใจแล้ว
ใกล้จะครึ่ง แล้ว
แต่มันจะไม่ไหวแล้วนะ
หนูบอกเลยว่าถ้ามีอีกชั้นหนึ่งหนูตาย
หายใจไม่ออก โอ้ยมาพักหน่อยดิ
เร็วถึงแล้ว สวัสดีค่ะ
โอ้เย็นดีจังเลยมีน้ำห้องน้ำด้วย
ขึ้นข้างบนมาก็แบบนี้ แบบนี้ ช่างปลาส้มนะคะช่องนี้
ว้าวไปดู
ตรงนี้เราไปทางนี้กันเดี๋ยวจะคุยเขาไปอีก
โอ้ยไปทางนู้น
ทางนั้นเหรอ ผม
ใช่รุ่นหลวงพ่อ
แต่เราคงแบบไม่สามารถที่ขึ้นไปไหวแล้วอะตอนเนี้ย แค่สะพานกระจกก็ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่สูงนะ
ก็ไม่ได้สูงหรอคะ
เดี๋ยวให้คุณวาลีขึ้นไปแล้วรอ
ปันขึ้นไปบ๊ายบายค่ะ เขาไม่ไปค่ะ
ไปสะพานกระจก
เราก็จะไป
ซื้อบัตรด้วยต้องซื้อบัตรนะเขาเขียน
สวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
สัตว์เลยผ่าน สะพาน
สุพราน
นี่
ลงเย็นนะ
ทุกคน
ขึ้นมาแบบร้อนๆนะแต่เราก็ค่อยลงเย็นตอนที่หลัง
โอ้โหพ่อเราเอง หนูจะเหนื่อยไปกันนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ต้องรอคิวด้วย
อ๋อดูแล้วต้องรอคิวด้วยอ่ะ
โอ้ทุกคนดู
ฟังจากเสียงประกาศ น่าจะต้องแบบว่าซื้อบัตรแล้วก็รอที่จะเข้าคิวเพื่อที่จะเข้าไปที่สะพานกระจกอีกที เพราะดูแล้วน่าจะคนเยอะแล้วก็เข้าเลยไม่ได้
พ่อแรงเหนื่อยมาก
ท่านละ40
จะเอากล้องไปถ่ายเราจะเอากล้องไปถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ไม่รับโอน แป๊บหนึ่ง
ตกลงไปกล้องตก
เด็กเสียไหม
ความสูง120เกินจาก120นับจ้ะ
ไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงหนูไม่ต้องนับมา บอกว่ามากี่คนอย่างเดียวพอลูก
สองคน
กี่คนคะ
สองครับ
2 คน 80จ้ะ
ไม่รับเงินโอนด้วยนะจ๊ะ
สองคนครับ
ถ้ามาก็คือต้องเตรียมเงินสดมาด้วยค่ะ
ใจตกนะ
ว้าว
นี่ไงเขากำลังทำอยู่
เออตรงนู้นคืออันที่ทำเพิ่มเหรอ
แล้วตรงไหนบ้านเราไม่รู้เนี่ย
อันนี้เราทำเพิ่ม เราคิวเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีน้ำ
เราคิวที่เท่าไหร่อ่ะ
กินเลย
เดี๋ยวดิ
851 852
ลุงพาไปซื้อขนมหน่อย
51 852
ไปซื้อกับป้าไป
รอคิววนไปจ้า
ทำไมต้องรอ
เตียนถึงแล้วใจว่าไป
เจอ
ไปเอาที่ใส่เท้ากันนะ
ประตูมันหารองเท้าให้อยู่
851นะครับผมถึง900ใส่รองเท้าเสร็จเชิญครับผม น้อง กางเกงขาดหมดแล้วอ่ะ ดูกางเกงนี่ขาดหมดแล้ว
ว่าของเรา
อ๋อขาดทั้งมันเดี๋ยวลงไปซื้อใหม่ใช่ไหมโอ้โหพื้นเลี่ยมเลย
แม่
มาครับผมใส่รองเท้าเสร็จแล้วมาเลยครับเดินครับผม
คู่ไหนก็ใส่ไปเลย
ทีละอ่ะ
ด้านในก็ได้
ถ่ายรูปได้ครับผม
นี่ต้องใส่รองเท้าด้วย
หลับตาไหม
ได้ครับเดินถ่ายรูปหน่อย
ลูกหนูต้องหลับตา
เดินครับผม
รับทำไม น่าจะใส่คนละสีเท่
ว้าวไม่ธรรมดาแล้วจ๊ะ
หนูต้องหลับตาไหมเนี่ย
ทำไมหลับก็มองไม่เห็น หลับ
ว้าว
นู่นไงที่เราเดินมา มันไกลใจดิ
เออน่ะเราเดินมาจากตรงนู้นน่ะทุกคนไกลมาก เหมือนจะตาย ว้าว วิวดีมากเลยอ่ะ กลัวด้วย อยากเดินด้วยกลัวด้วย กลัวอยู่นะเนี่ย
เกม
ตะคุยเกม หมอกลัวว่า โอ้คนไม่ใช่น้อยนะเนี่ย หลานกลัว
ไม่เห็นข้างล่าง
เห็นแต่มัน สูงมาก ตามใจ
กลัว
มาครับผม9เท่าไหร่ครับ อ่ะโอเคครับผม ต่อไปครับ902 903ครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเสียวนะ ไม่ใช่ไม่เสียวนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะ
ไปไปกัน
แค่ตรงเนี้ยเหรอ แค่ตรงเนี้ยเหรอ สะพาน สั้นแค่นี้
ใจเลือกแผ่นก้าวผิดนะ
แม่ก้าวไปก่อน
แม่ก้าวไปก่อนเหรอ
แม่ก้าวไปก่อน
ถ้าแม่ก้าวไปก่อนถ้าแม่ตกแม่ตกก่อนใช่ไหม
วิ่ง
แม่ก้าวก่อนแม่ก้าวก่อน
เห็นนี่
แม่ก้าวก่อนแม่ก้าวก่อน
โอ้ยสวยนะกว่าหนูจะขึ้นมาได้เกือบหอบ
ไปแล้วแม่ก้าวไปก่อนแม่ก้าวไปก่อน
เขาบอกว่ากางเกงจะขาดแล้ว
ครับ
เต็มมีรูปลุงกับหลานด้วย